สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองนะคะ อยู่กับหญิงแล้วก็เฮียวิทยาเนาะที่เป็นเจ้าของร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองนั่นเองเนาะวันนี้มีฮุนไดเข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือโฉมเชนตัวสุดท้ายเลย เดี๋ยวให้เฮียวิทยาลองพาชมรถพร้อมกันเนาะว่าคันนี้จะสวยน่าใช้ขนาดไหนกันค่ะ
อันนี้เป็นปีอะไรนะ
ปี สองพันยี่สิบ
ปีสองพันยี่สิบ
รุ่นท็อปดีลักซ์ ค่ะ
เป็นโฉมไหนนะ
ตัวนี้ก็คือเป็นตัวโฉม minor change แล้วเนาะก็คือเป็นตัวหน้ากระจังแบบ ขีดๆแบบนี้เนาะ ก็คือโฉมสุดท้าย ค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นโฉมสุดท้าย
ใช่
ก่อนที่จะเป็นสตาเลีย
ใช่ค่ะ
ก่อนที่เป็นสตาเลียตัวนี้เป็น Deluxe นะปีสองพันยี่สิบตัวโฉมไมล์เชนตัวสุดท้ายละ
ใช่
อ่า
ค่ะ
ราคาวันนี้ก็คือ หนึ่ง จากราคาปกติเนี่ยหนึ่งสองสี่เก้าวันนี้ลดให้ห้าหมื่นจากไรนี้ก็คือวันนี้ราคาพิเศษเหลือ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเป็นตัวโฉม ไมล์เชนตัวสุดท้ายก่อนสตาเลีย ปีสองพันยี่สิบ ปีสองพันยี่สิบตัวสุดท้ายละตัวนี้เออเลขไมล์น้อยด้วยเลขไมล์แค่เจ็ดแปดหมื่นโลแล้วก็อ่าเดี๋ยวกล้องดูรอบๆก่อนเออแล้วยางก็เปลี่ยนใหม่แล้วอันนี้เออ
ค่ะ
ยางเปลี่ยนใหม่ละยางเปลี่ยนปีที่แล้ว ของมิชลินสองหมื่นกว่าใบเสร็จอยู่หน้ารถสองหมื่นกว่า อันนี้ดูยางหน่อยยางก็ใช้ไปสามสี่ปีสบายเลยของมิชลินสองหมื่นกว่าบาท เออใบเสร็จอยู่หน้ารถ เออ แล้วก็แม็กลายเดิมแม็กลายเดิม แม็กเอ่อโมเดลโมเดลยางสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหก อันนี้ต้อง ถึงไหมของ Tein สี่ต้น อันนี้เจ้าของเดิม เจ้าของเดิมใส่โช้ค Tein มา Tein มาสี่ต้นเลยนิ่มขึ้นนิ่มขึ้นแล้วก็มีใส่กันโคลงกันสะบัดด้วยนะตัวนี้เดี๋ยวอยู่ข้างหลังกันโคลงกันสะบัดเอ้ย อันนี้ อันนี้อ่ะเดี๋ยวกล้องมาจับฝั่งนี้หน่อยเอ้ยอันนี้ก็คือ Tein ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะก็คือสีเขียวโช้คเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย จะเหมือนเป็นพวกลิขสิทธิ์ เลยอ่ะก็คือสไตล์ของเขาต้องเป็นโช้คเขียว Tein อ่ะหญิงหยิบอ่าเอกสารมาให้ดูเลย
ค่ะคุณเล็กคันนี้ไม่ประมาณเจ็ดแปดหมื่นโลเนาะเฮียเนาะแล้วก็คันนี้เมื่อกี้ที่เฮียบอกว่าจัดโปรลงมาเหลือหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ
เออ เจ็ดแปดหมื่นโล หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าได้โฉมใหม่ในเชนเลขไมล์น้อยด้วยเลขไมล์แท้นะ
ใช่ ใช่แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้ามาหมด
เลขไมล์แท้เลยแล้วก็ประตูไฟฟ้าขาดไม่ได้ก็คือ ประตูไฟฟ้าจากศูนย์แออันนี้
ใช่
อันนี้สภาพสวยเลย
คันนี้ ใช่ถ้าเครดิตดี
นะภายนุ่งภายใน
ค่ะ ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณสองหมื่นนั่นเองเนาะ
ภาย ภายนุ่งภายในพลาสติกหลายๆจุดยังไม่ได้แกะเลย อันนี้ ที่บนดวงไฟตรงนู้นแล้วก็ที่หัวหมอน แล้วก็ข้างหลังเบาะข้างหลังนะหัวหมอนต่างๆแล้วก็คือข้างหลังข้างตัวน่ะไม่ได้ใช้เลยไม่ได้นั่งเลยอ่า เขา ตั้งแต่ป้ายแดงเลยไม่ได้นั่งแล้วก็หัวหมอนนั่งหน้าซ้าย นั่งหน้าซ้ายก็ยังไม่ได้แกะเลยพลาสติกแล้วก็ที่บังแดดอีก หลายจุดที่พลาสติกยังไม่ได้แกะเออ คือคันนี้เนี่ย ที่รถเขาเนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกนะ รางเลยพลาสติกอะไรยังอยู่ครบหลายจุดเลย ตัวเบาะพวกอะไรพวกนี้แล้วที่นี่นิ้วชี้ไปก็ยังไม่ได้แกะพลาสติก อืมก็คืออันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นอะไรนะหญิงโรงงานผลิตอะไรนะ
โรงงานเกี่ยวกับพวกฟาร์ม pharmacy อะพวกยาประมาณนั้น
คือพวกเครื่องมือแพทย์ด้วยป่ะ
ใช่แต่หญิงไม่แน่ใจว่าเขาผลิต
แล้วก็ เขารับเก็บ
จริงจังคืออะไร
เก็บอะไรเกี่ยวกับพวกยาเนี่ยเนาะ
ใช่เกี่ยวกับพวกยา
คือเข้าไปเข้าไปนี่แบบ คือเหมือนเป็นคล้ายๆโรงพยาบาลย่อยๆ <laughs> มันจะเป็นกล่องพวก
กิน ใช
อะไรต่างๆของพวกเครื่องมือแพทย์อะอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นโรงงาน
่ กินอารมณ์เหมือนโรงโรงพยาบาลนิดนึง
เขาเป็นบริษัทโรงงานโรงงานเกี่ยวกับพวกยาแล้วพวกเครื่องมือแพทย์อะไรพวกเนี้ยนะ
ค่ะ
เออแล้วคนนี้ก็คือเขาก็ต้องข้างหน้าในห้องเครื่องเขาใส่เหล็กกันโคลงด้วยนะ คือพวกนี้เขาก็จะมีอะไรแบบอีโก้ของเขาจะสูงนิดนึงจากความคิดของเขาพวกนี้จะจะจะแบบจะนั้นๆหน่อยอะไรประมาณนี้เออก็มีเหล็กกันโคลงแล้วก็ข้างหลังข้างหลังเนี่ยเป็นเหล็กกันโคลงกันสะบัดแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็คือจะมีอ่าเหล็กค้ำยึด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 เบ้าโชคเขาบอกว่าช่วงรถบิดตัวเนี่ยตัวนี้มันจะช่วยได้ ช่วยได้พวกกันโคลงกันสะบัดแล้วก็เหล็กอ่าที่ที่ที่เบ้าโชคเดี๋ยวจะให้เปิดให้ดูในข้างหน้าห้องเครื่องอ่ะอ่ะหญิงเปิดบุ๊กสวิตมาเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลย
อันนี้ก็คือคันนี้เนี่ยรับประกันสามเอ้ยห้าปีหรือหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเมตรนะคะ
อืม
เพราะว่าเป็นโฉมตัวสุดท้ายเนาะลูกค้าก็คือออก ยี่สิบแล้วก็จดยี่สิบ เนาะ
คือออกวันที่เท่าไหร่นะ
สิบสองเดือนเก้าหกสามค่ะ
สิบสองเดือนเก้าปีหกสาม
ใช่ก็คือยี่สิบจดยี่สิบเลย
เออ รับปียี่สิบแล้วก็จัดจดจดปลายปียี่สิบจริงๆอะจดปียี่สิบเอ็ดได้รถคันนี้
ใช่ ใช่
เออ นี่คือความชัดเจนเขา
อันนี้ที่เข้าศูนย์
หมื่นโลสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นคือทุกระยะเลย
ใช่อันนี้ระยะครั้งถัดไป
แล้วไปอีกทีก็คือ แปดหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่นก็คือล่าสุดเนี่ยเขาเช็คมาเจ็ดหมื่นเท่าไหร่นั่นเอง
ค่ะ เจ็ดเจ็ดหมื่นแปดค่ะ
ไปอีกทีก็แปดหมื่นแปดแต่ตอนนี้เลขไมล์แปดหมื่นหนึ่งก็ใช้ได้อีกประมาณแปดพันโลหรือเจ็ดพันโล
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายมาหมดเลยน้ำยาหล่อเย็น
อ๋อ
อะไรเงี้ยก็คือ
ได้ของเหลวมาหมดแล้ว
ใบเสร็จอ่ะเนี่ยเนี่ยมีใบเสร็จดูเลยนะคืออันนี้ชัดเจนเลย เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลย สามหกเจ็ดแปดครั้งแล้วเข้ามาเนี่ยคือตลอดทุกระยะเลยชัดเจนเลย
นี่เป็นพวกใบเสร็จ
ไอ้หญิงเปิดดูใบเสร็จเนี่ยมันจะมีที่อ่าเมื่อกี้ดูคร่าวๆมีใบเสร็จน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็มีผ้าเบรกด้วยนะ เพิ่งจะมาเปลี่ยนเมื่อ
อันนี้หรือเปล่า อันนี้เก้าพันกว่า
ยี่สิบเอ็ดเดือนหนึ่งปีหกหก อันนี้ก็คือชุดน้ำมันชุดชุดผ้าเบรกหน้า สามพันหก กว่าแล้วก็น้ำมันพวงมาลัย power แหวนรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง อันนี้ เก้าพันห้าร้อย เปลี่ยนหมดไปและอันนี้ แปดพัน นี่ สิบเจ็ด เดือน สิบสอง ปี หกสี่ อ๋ออันนี้ของเก่าปี หกสี่เออ
ค่ะ
อันนี้พวกน้ำมันเครื่องไปเสร็จอันนี้ปีหกหก
อันนี้ปีหกเจ็ด
อันนี้ปี หกเจ็ด ล่าสุดปี
อันนี้ปีหกเจ็ด
หกเจ็ดเนาะ ปี หกเจ็ด เปลี่ยนอะไรคร่าวๆอ่านนี้ คร่าวๆ
น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่อง แล้วก็พวกแหวนแล้วก็พวกชุดผ้าเบรก
พระเบรกหลัง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยางรองฝาครอบเครื่อง
อะไรอะยางรองฝาครอบเครื่อง
เออก็คือเวลานั้นน่ะที่มันจะมีลูกยางคือเวลานั้นอ่าตัวเนี้ยเวลาเครื่องยนต์มันจะมีกระพือสั่นๆก็คือลูกยางมันจะสึกนิดนึงแล้วเขาก็ศูนย์ก็ให้เปลี่ยน
ค่ะ อืม ค่ะ เปลี่ยนเนาะ
เออพูดจริงมันไม่ต้องเปลี่ยนหรอก <laughs> ลูกยางพวกนี้
นี่ด้วยน้ำยารักษาหม้อน้ำขนาดสี่ลิตร
เออ แพงไหมลูกยางจุกฝารองยางครอบเครื่องอ๋อเจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อยกว่าบาท
อ๋อสี่ตัวเขาไม่เปลี่ยนสี่ตัว จริงๆลูกค้าซื้อมาเนี่ย <laughs> ไม่ไม่เปลี่ยนกันหรอกไอ้พวกลูกยางพวกนี้
ค่ะ อื
มันทนแต่อันนี้คือเขาเป็นโรงงานเกี่ยวกับพวก
ม
พวกโรงพยาบาลนะนะ
ใช่
คืออะไรก็แล้วแต่เขาจะมีความเป็นอีโก้สูงนิดนึงเจ้าของเดิมอะไรเงี้ยคือต้องเป๊ะอ่ะเนี่ยหมื่นกว่าบาท
ฟิลคล้ายหมอ <laughs> อันนี้ก็เปลี่ยนใช่หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ค่ะ
คือใครบอกว่าเจ้าของก็บอกว่าถ้าใครได้รถเขาไป
นี่เปลี่ยนมารอบเจ็ดหมื่นแปด
ได้ไปใช้ถือว่าโชคดีเพราะว่าเขาดูแลถึง
ค่ะ ใช
ดูแล่ถึงอย่างเงี้ย
อันที่หมื่นกว่าบาทนี่คือเปลี่ยนมารอบเจ็ดหมื่นแปด
เออ แล้วก็ยางก็อันนี้มีใบเสร็จเปลี่ยนที่บีควิกคือสองหมื่นกว่าเปลี่ยนมาปีที่แล้วปลายปีที่แล้ว
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
สองหมื่นกว่า สองหมื่นกว่าเอาที่ยาง
ค่ะ
อันนี้สองหมื่นกว่า ยางเปลี่ยนมาปลายปีที่แล้วเออ ปีสองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วของ B-Quik อ่าเมื่อกี้อะไรนะใบเสร็จอะไรนะอ่ะ
อันนี้น่าจะไฟไฟไหม
หยิบมาทีละอย่าง อันนี้ก็คือสองหมื่นห้าก็คือไฟหน้าซีนอน
แรงกิ้งอะไรนะ ใช่
ไฟหน้าซีนอนอ่า รับประกันมอเตอร์สิบปีสองหมื่นห้าโอ้แพงเหมือนกันเนาะ เกี่ยวกับชุดระบบไฟทั้งชุดเลยเนี่ยพร้อมค่าของค่าแรงเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณสองหมื่นห้า
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือของเดิมไม่ใช่ซีนอนเขาไปใส่ซีนอนทั้งชุดเลยสองหมื่นห้า
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็คือเหมือนของแท้แหละอ่า
อันนี้หมดเป็นสิบ
อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือมีประกันชั้นหนึ่งหมดวันที่ยี่สิบหกเดือน
ประกัน
ยี่สิบหกเดือนสิบปีหกเจ็ด อ่า เอ๊ะไม่ใช่ชั้นหนึ่งเลยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อ่าเบี้ยหมื่นหนึ่งพันเพราะว่าปกติแล้วของฮุนไดต้องปีประมาณสองหมื่นสองหมื่นสองอันนี้เบี้ยหมื่นหนึ่งอ่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่า
อืม ห้าแสน
ไม่ไม่ไม่ใช่ชั้นหนึ่งอ่า แต่ก็ยังมีประกันคุ้มครองอ่ะไม่น่าจะเป็นประมาณประเภทสองนะเบี้ยหมื่นหนึ่งกว่าหมื่นต้นๆน่าจะประมาณปสองปสองบวก
ค่ะ
แล้วพรบก็จะหมดยี่สิบหกเดือนสิบปีหกเจ็ดอ่า แล้วก็ประกันประกันเดี๋ยวดูว่าใกล้หมดหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้มันปลายปี
พรบภาษีไหม
อ่าก็คือถ้าหมดจากร้านเราไปเดี๋ยวเราต่อให้เออแต่ถ้ายังไม่หมดก็ก็คือตามตามตามอายุของอ่าภาษีอะไรเงี้ยเออ
ค่ะ
เมื่อกี้
โฉมนี้
เราก็มีใบเสร็จเอ่อเดี๋ยวนะมันจะมีใบเสร็จในนั้นด้วย
ใบเสร็จอะไร
ใบเสร็จโช้คด้วยมั้งเออของ Tein อยู่ในเนี้ย อันนี้ Tein อ๋ออันนี้เออ อันนี้มีใบรับประกัน เขาไปใส่มาของ Tein เนี่ยก็คือ Tein ก็จะเป็นสัญลักษณ์ อ่า Tein สีเขียว แล้วก็อันนี้เป็นเขาเก็บไว้หมดเลยเนาะ
อืม
อันนี้อะไรเอ่ยอ๋ออันนี้เหล็กกันโคลงหลังเจ็ดหมื่นห้าการจะได้เก้าหมื่นห้าเอ้ยโทษทีเก้าพันห้าเขาลดให้สองพัน ชุด หนึ่งชุด กันโคลงหลัง เอช วัน เจ็ดพันห้าร้อยอ่าอันนี้คือ เขาลดให้สองพันทีแรกมันสองสองทีแรกเก้าพันห้าก็ลดให้สองพันเหลือเจ็ดพันห้าร้อยเออ อันนี้มีใบรับประกันอันนี้ก็คือโช้ค อย่างเงี้ยเขาเขาละเอียดนะเขา
ค่ะ
บางที่เวลาใส่ไปแล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจแล้วไงเอาเก็บไว้ที่บ้านพอนานเข้าก็หายไปอะไรประมาณนี้เออคู่มือการใช้ book book service อ่าซองสีดำอะไรเอกสารอะไรเนี่ยเกี่ยวกับทีวีหน้าทีวีหลังจออะไรพวกนี้นะคืออยู่ครบหมดเลยเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นละเอียดเขาทำงานเกี่ยวกับพวกโรงพยาบาลเนี่ย โรงงานผลิตเนี่ยคู่มือการใช้อะไรอยู่ครบหมด แล้วก็กล้องบันทึกเดินทางหน้าหลังเลยมีแถมให้ด้วยอ่านั่นแหละที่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 มือชี้ไปตรงนั้นก็คือสตาร์ทรถก็กล้องบันทึกเดินทางหน้าหลังเอออย่างเงี้ย
โฉมนี้มีตัว
อืม
Wireless Charging แล้วนะคะรุ่น Deluxe
อ่ะเดี๋ยวกล้องจับตัว wireless charging คร่าวๆก่อนเดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งเออแล้วก็ให้ดูเบาะดูภายในหน่อย อันนี้ภายในสภาพใหม่มากเลยสีครีมเบจน้ำตาลนะคันนี้ เออ เออเดี๋ยวดูคร่าวๆตัวนี้ตัว อ่าเป็นรุ่น Deluxe ป้ายแดงหนึ่งเอาเฉพาะราคาที่ไม่ได้รวมของแต่งนะราคาเงินสดเนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
จัดให้เลยเพราะว่าขายบ่อย Deluxe ไอ ตอนนี้มาจัดือ่าโปรโมชั่นเหลือหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเออ
อ ม ค่ะ
อันนี้ก็คือ
ย้ำอีกทีหนึ่งเมื่อกี้พอดีมีคนคอมเมนต์มาถามว่าคันนี้รถปีนะคะ สองพันยี่สิบ โฉมเชนตัวสุดท้าย แล้วก็เป็นรุ่นท็อป Deluxe รับรถปี
รับรถปียี่สิบ
ยี่สิบ แล้วก็จด
ตัว
ยี่สิบ เลยเนาะ
ตัวโฉมไมเนเชน
ใช่ ตัวโฉม minor change
ตัวหน้ากระจังใหม่ก่อนที่จะเป็น Staria
ค่ะ
อ่าตัวนี้ก็คือถ้า เอช วัน ก็คือตัวล่าสุด เอาเป็นตัวโฉมโฉมล่าสุดก็แล้วกันโฉมโฉมล่าสุดพอพอหมดอันนี้ก็เป็น
ใช่ ค่ะ
Staria แล้วเออ
ใช่
ที่เขาเหลือคือปัจจุบันเนี่ยคือถ้าหมดแล้วในโชว์รูมเนี่ยแทบจะไม่มีเหลือแล้วนะ Elite เอ็น เอฟ F
เอฟอี
เอฟ อี
เอฟ อี
Elite เอ็น เอส ก็คือมาก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นตัว Elite เอฟ อี ที่เราได้มา
เอฟอี
นะปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่จะเป็นรหัส
ค่ะ
Elite เอฟ อี จะไม่มีสติกเกอร์ฝาท้ายจะโล้นๆอ่าเนี่ยนะคันสุดท้ายที่เราได้มาเลขไมล์
เอฟอี ใช่
แปดพัน โลอันนั้นก็ขายไปแล้วขายไปที่
ใช่ขายไปแล้ว นราธิวาส
ไปไปจังหวัดใกล้ด้วย
<laughs>
<laughs> นราธิวาสเลย
แต่ตัว Elite จะไม่มีประตูไฟฟ้าให้เนาะ
อ่า
ไม่มีกล้องรอบคันเนาะคันนั้นที่เราได้มา แล้วก็ไม่มีตัว Wireless Charging
ใช่ใช่ เออ นะเออ
คันนี้ได้ได้ออปชั่นมาครบ
เนี่ย อันนี้ตัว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 ถ้าเป็นสิบเอ็ดที่นั่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปล่าสุดเป็นตัวท็อปสุดเออ
ค่ะ
อย่างเงี้ยขาดไม่ได้เลยก็คือต้องประตูไฟฟ้าซ้ายขวาสองข้างแล้วก็
ใช่
กล้องรอบคันแล้วก็ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือ wireless charging เออ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ อ่าสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลดำ
สีน้ำตาลดำ
อ่า black brown ตัวนี้อ่าสีน้ำตาลดำสีน้ำตาลดำอ่าตัวนี้ทะเบียนสวยด้วยนะสามหนึ่งแปดแปด
ค่ะ
อ่าสามหนึ่งแปดแปด อืม
นี่เลย
<laughs>
คันนี้พลาสติกตอนหลังก็ยังก็ยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะนี่
อืมพลาสติกก็ยังไม่ได้แกะเลยนะอ่ะเอาเดี๋ยวกล้องมาใกล้ทางนี้ทั้งตัวเลยไม่ได้นั่งเลยตัวนี้ยังห่อไว้เลยอ่ะเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆเออ กล้องมาดูใกล้ๆแล้วก็ข้างในนะหลายจุดเลยที่พลาสติกยังไม่ได้แกะ
ใช่ ย้ำราคา ค่ะ ย้ำราคาให้อีกทีหนึ่งเนาะ คันนี้เหลือเพียงแค่
หนึ่งล้าน
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
ใช่หนึ่งล้านหนึ่ง
หนึ่งล้านหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งล้านหนึ่งแสน
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เก้าพันเก้าพันเนาะ
เครดิตดีแต่เต็มฟรีดาวน์แต่ผ่อนอยู่ประมาณสองหมื่น
ตัวนี้ได้ได้ได้ของแต่งไปเยอะสองหมื่นกว่าบาทนะ
ใช่ สองหมื่นใช่สองหมื่นนิดนิด
ยอดผ่อน ตัวนี้ได้ได้ของแต่งไปเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะติดขาขาตั้งกล้องแบบไม่รู้เนาะ
ไม่น่า ไม่น่าเห็นค่ะ
ก็คือ อ่า คือจะมีเหล็กกันโคลงพอเห็นคร่าวๆไหม
เห็นสีส้ม
เห็นสีส้มใช่ป่ะโชคโชคสีเขียวพอเห็นไหม
ไม่เห็น
ได้ไม่เห็นใช่ไหมลองลองลองหมุนซ้ายหมุนขวาหน่อยดิเออ
ติด
ไม่ติดนะพอดีขากล้องยาวไง <laughs> เออ
เราเห็นสีเขียวหน่อยเลย
เออก็คือตัวนี้ก็คือเป็น Tein สี่ตัวแล้วก็มีกันโคลงกันสะบัด
ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยชุดนี้หลายหมื่นนะรวมๆเข้าไปแล้วอ่ะไอ
อืม ค่ะ
Tein นิ่มใช้ได้เออแต่ถ้าเป็นสุดยอดต้องเป็นเท Tein ของไฟฟ้า
ค่ะ
ถ้าเป็น Tein ไฟฟ้าเนี่ย เขาจะเขาเรียกอะไรนะเขารับอ่าตัวดาวเทียมเลยอ่ะของ Tein เนี่ยเขาทันสมัยแล้วมันจะเป็นวัดค่าดิจิตอลเลย
อ๋อ ค่ะ
ตัวตัวตัว Tein ไฟฟ้าเขาอ่ะเออหาตัวจับยากตัวนี้ตัวนี้เป็น
ใช่
Deluxe นะ
ดีรัก
ตัวสุดท้ายแล้วจะเป็นสแตนเลสแบบนี้ละเออแต่สแตนเลสนูน
ค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นก่อนนะพวกประมาณสักปีสิบแปด สิบเก้าอ่ะนะ
ใช่
ก็คือจะเป็นอ่าเหมือนเป็นแผ่นยางพลาสติก
แผ่นๆไหม ใช่
สี่เหลี่ยมๆตัวนี้ตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
แผ่นตัวสแตนเลสนูนตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้โฉมมันเชนตัวสุดท้ายแล้ว
อ๋อโฉมไมเนอร์เชนตัวสุดท้าย
เข้าใจง่ายๆนะ
ค่ะ
อืมอันนี้อ่า อันนี้ยางของมิชลิน
สีสวยรอบคัน ค่ะ
อ่าปียี่สิบสามอ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้มั้งอ่า สภาพสวยคันนี้สภาพใหม่เลย หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมทั้งคันคันนี้เออแล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งด้วยเนี่ยพลาสติกนี้ก็ยังไม่แกะ นี่ก็ยังไม่ได้แกะแล้วก็ตามสาย belt
มีลูก ลูกค้าถามว่าดาวสองแสนผ่อนเท่าไหร่
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวหญิงรบกวนเออเดี๋ยวหลังไมค์เนาะติดต่อหญิงได้เลย จิ้มหน้าโปรไฟล์นะคะ ในต่อต่อแล้วก็ มีช่องทางการติดต่ออยู่ เดี๋ยวหญิงคำนวณให้เนาะ เพราะว่าตอนนี้พอดีไม่มีอุปกรณ์ในการคำนวณ
ยังไงครับ พอดีไม่มีเครื่องคิดเลขอะเนาะ
<laughs> ใช่ไม่มีเครื่องคิดเลข
แต่ก็เลยคำนวณให้ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยต้องขอโทษทีตรงนี้ไม่ได้ปิดบังอะไรหรอกมันไม่มีเครื่องคิดเลขเดี๋ยวบอกผิดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรื่องบอกปีบอกรุ่นบอกราคามันไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขไง
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
อะไรประมาณนี้เอออย่างเงี้ย
คันนี้ข้างในใหม่มาก
อ่ะอันนี้เดี๋ยวอ่าสตาร์ทสตาร์ทรถให้ดูนิดนึง
ตัวโฉมเชน ค่ะ ออปชั่นก็มาให้ครบหมดแล้วนะคะ
กุญแจอยู่ครบสองชุด
กุญแจสองชุด
กุญแจอยู่ครบสองชุด
ค่ะ
เออกุญแจครบสองชุดอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทดูดูเลขไมล์แล้วก็ดูอ่ะเปิดจอข้างหลังหน่อยจอตัวนี้
อ่า
auto
เดี๋ยวอีกเปิดให้
กดอะไรก็ได้ ตัวนี้จะเป็นจออ่า
จอออโต้
ก็คือ สไลด์ auto เอออ่ะลงมาเลยก็ได้เออ
ค่ะ
ภายในใหม่มากเลยคันนี้ สีครีมเบจน้ำตาลภายในสะอาด ไม่มีลอกไม่มีขาดเลยเบาะ
ค่ะ
คืออันนี้เดิมๆมากับเจ้าของเลยนะเรื่องเรื่องเบาะเรื่องอะไรสภาพคันนี้ก็คือเราก็มาใช้น้ำยาฟอกฆ่าเชื้อลงแว็กภายในแค่นั้นเองขัดสีเคลือบสีให้
ใช่ ใช
เนี่ยตอ่นนี้ก็คือรถเนี่ยตอนนี้ทำความสะอาดก็คือพร้อมพร้อมพร้อมส่งมอบรถหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเวลาถ้าลูกค้าจองเนี่ยเราจะขัดสีเคลือบสีแล้วก็อ่าลงน้ำหอมแล้วก็อ่าฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งแล้วก็สปาใหม่ให้อีกรอบหนึ่งตอนนี้คือเราทำคร่าวๆไปรอบแรกแล้วเดี๋ยวเวลาส่งมอบรถเราจะทำซ้ำให้อีกหนึ่งรอบ
ค่ะ ค่ะ
แถมให้กับลูกค้า อ่ะอันนี้มาดูเลขไมล์หน่อย
ค่ะ คุณเล็กยังไงจิ้มหน้าตอตอหญิงเนาะมีช่องทางการติดต่ออยู่
แปดหมื่นหนึ่งพันโล แปดหมื่นหนึ่งพันโลอ่า อันนี้ก็คือกล้องรอบคัน
กล้องรอบคัน
อ่ะอันนี้กล้องรอบคันนะมองเห็นไหมเอ่ย อันนี้เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆกล้องรอบคัน ตัวนี้ option ครบเลย
แล้วก็มีเบาะร้อนเบาะเย็นอะไรให้ครบหมดเลยนะคะ
อืม อ่า
แล้วก็
อันนี้อันนี้คือเบาะร้อนเบาะเย็นอยู่ตรงนี้ อ่า
ค่ะ
อันนี้คืออี่าถ้าลูกค้าโทรมาช่วงนี้ขออนุญาตนิดพอดีกำลังไลฟ์สดกำลังใช้โทรศัพท์ไลฟ์สดอยู่อย่างเงี้ยเออเดี๋ยวยังไงขอไลฟ์สดก็ติดต่อหลังไมค์ได้หรือว่าฝาก
อ่า น เล่ย ใช่ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวให้โทรกลับอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่เดี๋ยวติดต่อกลับ
ก็คือติดต่อกลับอ่าพอดียังรับสายไม่ได้ใช้โทรศัพท์ไลฟ์สดอยู่
คันนี้ใหม่มากๆค่ะ
อันนี้ก็คือแถมบันทึก บันทึกกล้องบันทึกเดินทางหน้าหลังอืม
กล้อง ใช่
เบอร์นี้ไหมที่โทรมา
เบอร์เดียว <laughs> เบอร์เดียวกัน
อ๋อแสดงว่าเหมือนเขาไม่ได้ดูไลฟ์สดอยู่เขาโทรมาอ่าอะไรเงี้ยอืมพอดีกำลังไลฟ์สดอยู่
ค่ะ อันนี้เราทำการไลฟ์สดทางช่องตอตออยู่นะคะ
อืม แล้วก็อ่า นะอันนี้อ่าคุยอะไรอ่าอันนี้
มี wireless charging
cruise control อยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ควบคุมควบคุมคันเร่งไฟฟ้าควบคุมคันเร่งด้วยไฟฟ้า cruise control แต่ไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้านะคันเร่งไฟฟ้าอีกแบบหนึ่งเอออันนี้คือพวกล็อกความเร็วล็อกความเร็ว
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
cruise control อย่างเงี้ยไม่ได้เพิ่มแรงม้าแรงบิดอะไรแต่ถ้าคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยเหมือนถ้าภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายเหมือนเพิ่มแรงม้าแรงบิดอ่อนๆเบื้องต้น
อืม ค่ะ อ๋อ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเด็กวัยรุ่นทุกกระบะปิกอัพอันนั้นคือเขาไป
ค่ะ
map เครื่องกัน อ่าไป map แล้วก็ต้องใส่กล่องหน้าถ้าอย่างนั้นแรงอะไรที่ไปไปแต่งปั๊มแต่งอะไรที่
อ๋อ ค่ะ
สังเกตดูบนถนนที่รถกระบะเวลาเขาเหยียบควันดำๆอ่ะพวกนั้นคือไปแต่งปั๊ม
อืม ค่ะ
เออเขาไปแต่งปั๊มกันอะไรอย่างนั้นนะเออนะอ่ะอันนี้ก็ภายในก็ดูครบหมดแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
อืมภายในสวยเนี่ยกล้องตัดอีกทีก็ได้อ่ะโอ้ใหม่ใหม่คันนี้สะอาดใหม่มากเลยสีครีมเบจน้ำตาลนะเจ้าของเดิมใช้รักษาอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันต่อ
ใหม่มากๆคันนี้ ค่ะ ใช
อืม่ หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมคันนี้เออ
ค่ะ
เนี่ย เดิมตะเข็บเดิม อันนี้สภาพสวยรับประกันให้นะ
รับประกันใช่
ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำและตอนนี้ก็คือต้องเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือรับประกันเรื่องการน้ำท่วม
ค่ะ ใช่
รับประกันเรื่องการน้ำท่วมด้วยอ่า
อ่ะ ดูด้านหน้ากันต่อนะคะ
อันนี้คือหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมนะแล้วก็ที่บอกว่าตัวนี้
หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิม
เนี่ยที่เขาเป็นโรงงานโรงงานผลิตพวกเครื่องมือแพทย์พวกยา
เครื่องมือแพทย์ค่ะ
เนี่ยเขาก็มีความที่อ่าจะมีความเรื่องอะไรนะเขาเรียกว่าความปลอดภัย
ค่ะ
ความปลอดภัยของเขาอะไรประมาณนี้เนาะเออ
ค้ำโชคเนาะ
อืมคำโชคเขาบอกว่าช่วงรถบิดตัวไงตะแคงบิดตัวอะไรพวกคำโชคอะไรพวกนี้ก็ช่วยเรื่องตัวถังเรื่องการ
ค่ะ อือฮะ
ทรงตัวการอะไรรถเอออย่างเงี้ยนะเอออันนี้คือเขาว่ามานะทางร้านทางร้านที่ที่ที่เสียเงินใส่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
นั่นแหละ เอออ่ะอันนี้ก็
เครื่องยนต์ใหม่มาก
ใช่อันนี้ก็คือเดิมๆหมดนะไม่มีอะไร
ๆใช่
เออ
เดี๋ยวย้ำย้ำรุ่นย้ำปีให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือคันนี้
นั่งในก่อนก็ได้แป๊บเดียวเสร็จละเอออืมอ่ะ
คันนี้เป็นปีสองพัน
อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ เออปีสองพันยี่สิบนะ
ยี่สิบโฉมเชนตัวสุดท้ายนั่นเองนะคะ
เออ
ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Staria แล้วก็ยังมี warranty ศูนย์เหลืออยู่ใช่
ประวัติชัดเจนเลยคันนี้เออ
เป็นรถบ้าน
เออ
มือเดียวเนาะ
อ่ะ
เจ้าของเดิมเป็นเกี่ยวกับโรงงานยานะคะ
เออ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็มานำเสนอตรงนี้รถดีๆสวยๆให้
ใช่ ใช่ใช่
เออแล้วก็อ่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าช่วงบ่ายๆเย็นๆจะเอา Fortuner มาไลฟ์เลขไมล์น้อยๆแล้วจะมาจัดโปรให้เออจัดโปรให้ราคาว้าวแน่แล้วก็รถสวยแน่นอนอย่างเงี้ยไปคัดมาให้เลยวันนั้นเออเดี๋ยวดูช่วงบ่ายถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวจะเอามาจัดโปรให้คันหนึ่ง
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้คือมานำเสนอคันนี้ให้อ่ะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรก็ขอจบแค่นี้เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวย้ำปีแล้วมาขายอีกทีปีสองพันยี่สิบตัวโฉมโฉมโฉมสุดท้ายมาได้เชนตัวสุดท้ายนะหน้าใหม่หน้าใหม่เชนตัวสุดท้ายพอโฉมนี้เสร็จก็เป็นสตาร์เลียแล้วเอออย่างเงี้ยป้ายแดงล้านเจ็ดแสนกว่าไม่ได้รวมของแต่งไฟหน้าซีนอนเนี่ยสองหมื่นห้า
ใช่ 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 ใช่ใช่
สองหมื่นกว่าตัวนี้สองหมื่นห้าแล้วก็
โชคเทอินที่คำโชค
อ่าที่ค้ำโชคตัวนี้แล้วก็กันโคลงกันสะบัดข้างใต้เมื่อกี้ที่กล้องส่องดูคร่าวๆแล้วก็โช้ค Tein สี่ต้นเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวเลขไมล์แท้เลขไมล์น้อยเช็คศูนย์เมื่อกี้เห็นว่าแปดครั้งอย่างเงี้ยชัดเจนเลยอย่างเงี้ยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายถูกทุกอย่าง
ใช่ ค่ะ ใช่ ประวัติชัดเจน เปลี่ยนให้หมดแล้ว
ถ้ารถเข้าศูนย์ตลอดอ่ะศูนย์สั่งเปลี่ยนหมดเนี่ย
ค่ะ
แต่เปลี่ยนทีโอ้โหเข้าทีเมื่อกี้ดูเก้าพันห้า
หมื่น
แปดพันห้า
<laughs>
หมื่นหนึ่งพันกว่า
ใช
เนี่ยเว่ลาเปลี่ยนทีเนี่ยถ้าโมบอกว่ารถเข้าศูนย์มันดีอย่างเงี้ยถ้าได้ประวัติของเดิมเข้าศูนย์อ่ะคือที่บอกว่าเข้าศูนย์มันแพง
ค่ะ ใช
เนี่ยอย่างชุดที่เปลี่ยนอย่างเงี้ยหมื่นกว่าเข้าข้างนอกบางทีสามสี่พันแต่ไปเจอข้างในศูนย์หมื่นกว่านี่เป็นอย่างเงี้ยแต่มันได้ของแท้ไงข้างนอกมันของเทียมอะไรอย่างเงี้ยความแตกต่างมันก็มีแค่นี้แหละของแท้ของเทียมถ้าใครรับได้ก็อ่าเอาของเทียมนะใครอยากได้เกรด
่ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ ค่ะ
เอ ก็ของแท้อะไรประมาณเนี้ยเออเพราะของศูนย์เขาของแท้อยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
อ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะเมื่อกี้บอกบอก
อ่ะ เออย้ำราคาเนาะ
บอก อ่าก็คือปีสองพันยี่สิบตัวสุดท้ายนะเป็นรุ่น
ค่ะ
Deluxe อ่าแล้วก็อ่าปกติเนี่ยหนึ่งสองสี่เก้าวันนี้ลดไปห้าหมื่นก็คือจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งล้าน
ใช่
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเนี่ยอย่างเงี้ย
เครดิตดีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณสักสองหมื่นนิดหน่อย
เออ อืม ใช่อย่างเงี้ยได้ยางใหม่ได้ของแต่งอะไรไปเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย
ค่ะ คร่าวๆพร้อมใช้เลย
ก็พิเศษไปให้นะ
ค่ะ
ก็คือซื้อรถกับเราก็ดูรถไม่เป็นก็ ซื้อได้นะเรื่องชนหนักพลิกคว่ำเรื่องน้ำท่วมเนี่ยคือผมวิทยาการันตีให้ก็คือ คัดรถมาให้เนี่ยรถประเภทที่ว่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมพวกนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือไม่ต้องกลัวคือถ้าไม่ดีจริงเราไม่เอาเข้าเราคัดทิ้งให้แต่รถพวกนั้นนะบอกได้เลยว่าวงการรถมือสองมันเยอะแยะมากมายเราเจอทุกวี่ทุกวัน
ใช่
เจอทุกวี่ทุกวันเนี่ย เพียงแต่ว่าเราจะเอารถแบบไหนเข้ามาขายเท่านั้นเองฝากลูกค้า เก็บไปคิดนิดนึงตรงนี้นะคำว่ารถมือสองเนี่ยมันมัน มันไม่ใช่รถป้ายแดงอย่างเงี้ยความเสี่ยงมันเยอะแยะมากมายขนาดเราอยู่วงการนี้ถ้าเราดูไม่ขาดเรายังพลาดเลยขนาดพวกระดับเจ้าของเต็นท์เทพๆอ่ะ
ค่ะ ใช่ <laughs> ค่ะ
ถ้าประมาทเมื่อไหร่พลาดนะหญิง รถมือสองมัน
กับโลภด้วยไหมคะ
กับเกิดความโลภใช่เกิดความโลภเห็นราคาถูกถูก
ใช่
เกิดความโลภคิดว่าเราได้ของดีของถูกแล้วอะไรเงี้ยหลับหูหลับตาซื้อมางานเข้างานงอกแน่นอน
โดน ใช่
เจอจริงๆแล้วก็เจอจริงๆนี่คือเรื่องจริงเลยอะไรอย่างเงี้ยมันถูกผิดสังเกตไงแต่ถ้าถูกกว่ากันนิดหน่อยหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ อือฮึ เป็นเรื่องปกติ
นะราคาท้องตลาดเนี่ยมันมันมันอยู่ประมาณนี้เล้งเกณฑ์เนี่ยมันมันถูกแพงกว่ากันประมาณนี้แต่ถ้าถูกกันเป็นแสนแสนห้าสองแสนเนี่ยจำไว้เลยว่ารถคันนี้มันผิดธรรมชาติ
ค่ะ อืม ผิดปกติ ใช่
ไม่ใช่ว่าเราโชคดี คือเราอาจจะโชคร้ายเต็นท์ไหนก็เหมือน่กันนะหญิงที่เขาโดนกันอ่ะ
ใช
คิดว่าซื้อของถูก แล้วตอนนี้เนี่ยมีอยู่คันหนึ่งไม่ต้องไปเอ่ยชื่อก็คือกลุ่มพวกพ่อค้าก็คุยกันไม่ต้องไปเอ่ยชื่อรถยี่ห้อในหน้าส่งมานะ
ค่ะ
โอ้มีปัญหาก็คืนก็คืนแล้วตอนนี้ในหน้าแม่งหลบหายเข้ากลีบเมฆ
<chuckles>
ซื้อมาแล้วรถคันนี้เนี่ยคือมันโดนอายัดที่ขนส่งแล้วตอนนี้คือหมายไปที่บ้าน หมายไปที่บ้านแล้วตอนนี้ก็คือ
อืม
อ่า พูดง่ายก็คือตำรวจเรียกแล้วอะประมาณนี้เออรถคันนี้มันผิดกฎหมายแล้วมาขายมันโดนมีความแจ้งความมีอะไรกันอยู่เขาก็บอกว่าแม่งนี่ก็พูดภาษาบ้านแม่งกูโดนจนได้กูเห็นกับความถูกนี่คือคำพูดของเขากูมึงไม่ได้พูดกับลูกค้านะผมไม่ได้พูดกับลูกค้านะคืออันนี้คือคำพูดที่เขาพูดกันหลังบ้านว่าไม่หาเอ้ยกู
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แม่งความโลภของกูแท้ๆไปเอามาไม่โดนจนได้เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเออเนี่ยก็บอกว่าเขาเองก็ความถูกถูกกับท้องตลาดสองสามแสนหญิงแต่ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อยี่ห้อรถเขาเดี๋ยวรถเขาเสียหายด้วยรถเขาไม่ได้มีอะไรแต่ไอ้คนนั่นแหละมันทำให้เสีย
ค่ะ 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 ค่ะ
เออไม่ใช่ว่ายี่ห้อรถเขาเสีย
ใช่
ยี่ห้อรถเขาดังด้วยเป็นรถนำเข้าอย่างเงี้ยเออยี่ห้อรถนำเข้าแล้วแบรนด์ดังด้วยแต่ไอ้คนน่ะมันมาซิกแซกมันทำเสีย
ค่ะ ค่ะ อื
เนี่ยอย่างเงี้ยแต่คราวนี้ก็คือก็มีปัญหาอยู่ตำรวจก็ออกหมายละก็นั้นอยู่อะไรประมาณนี้เนี่ยก็ถึงบอกว่าฝากลูกค้านิดนึงขนาดคนนี้เขาก็เป็นอยู่วงการรถยนต์เหมือนกันนะเขาก็เป็นพ่อค้าเป็นอะไรเหมือนกันเนี่ย
ม ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เลยถามว่าที่หญิงพูดเมื่อกี้อ่ะเขาโดนเกิดเพราะความโลภของเขาเนี่ยถ้าความไม่โลภไม่อะไรของเขาก็
ความโลภ
ไม่มีอะไรแต่ไอคนที่มารถมาให้เขาอ่ะมันมาโกหกมาบอกเขาบอกว่า มีปัญหาก็กอคืนได้เออเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากไงไม่ได้คิดอะไรมากที่ไหนได้โดนย้อนหลังมาอะไรประมาณนี้ก็ซวยก็ก็ไปอะไรตอนนี้นะ
อ๋อ <laughs> ค่ะ สวยไป
นี่เขาบอกว่าขนาดเขาอยู่วงการนี้เขายังโดนนับภาษาอะไรกับลูกค้าเป็นชาวบ้าน
ค่ะ ใช
ที่จะไม่โด่นวงการนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ค่ะ
เออเนี่ยก็จะบอกว่าซื้อรถกับสิบเก้าโพธิ์สีทองเราเราคัดให้หมดรถผีรถชนรถคว่ำรถน้ำท่วมทุกสิ่งทุกอย่างผ่านสายตาของผมสองตาเนี่ยก็คือสบายใจเนี่ยแล้วถ้ามีปัญหาก็คือวิทยาการันตีผมรับซื้อคืน
อ่ะ ไม่ต้องกังวล
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ถ้าไอ้รถพวกนั้นน่ะมันมีปัญหาผมไม่เอาความเดือดร้อนเข้ามาในองค์กรมาในร้านของผม เงินทองไม่ใช่หากันง่ายๆถูกปะ คือผิดพลาดอะไรขึ้นมาแล้วคือเราก็ต้องคืนลูกค้าหญิง
ค่ะ
ถูกปะเพื่อที่จะไม่ต้องไปทะเลาะกับลูกค้าสมมติว่ารถคันนี้ล้านกว่าบาทรถมันโอนไม่ได้ก็ต้องคืนเงินลูกค้าล้านกว่าบาท
ใช่ ใช่ ใช่
ถามว่าลูกค้าเขาซื้อไปเขาโอนไม่ได้เขายอมเหรอหญิง
ไม่ยอม
เขาไม่ยอมแน่นอนถูกปะ
<laughs> ใช่ใช่
ถ้าถามว่าถ้าเราไม่ยอมล่ะถ้าถามว่าเราต้องมานั่งทะเลาะกับลูกค้าลูกค้าไม่รู้อีโหน่ยเหน่เขามาซื้อเพราะว่าเจตนาเขาดีแต่เราทะลึ่งไปเอารถหาเหวอะไรมาขายมาหลอกขายเขาถูกปะนี่มันเป็นอย่างนี้ไงว่าด่านแรก
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
ถ้าใครพลาดก็ต้องรับเคราะห์กรรมไปเนี่ยประมาณนี้เป็นบทเรียนแล้วครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์ประมาณนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆมันแม่งก็อย่าไปยุ่ง
ค่ะ อืมอย่าไปยุ่ง
ถามว่าผมอยู่วงการนี้มาเกือบสามสิบปีผมเจอมาทุกรูปแบบ
ค่ะ
เจอมาทุกรูปแบบจะเจอมากเจอน้อยคนที่ประสบการณ์สูงๆอะหญิง เขาเจอมาทุกรูปแบบลงไปคุยหลังบ้านนะเขาเออเขาเจอกันมาหมดจะเจอมากเจอน้อยถ้าเต็นท์ไหนใจถึงแล้วเกิดความโลภมากเขาก็จะเจอมาก
ค่ะ ใช่ ใช่ อืม
ถ้าเต็นท์ไหนใจไม่ค่อยถึงเขาเป็นคนละเอียดเขาก็จะเจอน้อย
อ๋อ
มีแค่สองแบบเนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะก็คือขอฝากลูกค้าไว้ตรงนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะงั้นก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะงั้นก็ขอจบไว้ตรงนี้นะก็คือบอกว่ายังไงก็ขอฝากร้านสิบเก้าโพธิ์สีทองไว้หน่อยนะ
ค่ะ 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 ใช่
นึกถึงรถสวยสภาพดีต้องที่นี่สิบเก้าโพธิ์สีทองชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับลองรู้จักกันไว้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ